สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับช่องครอบครัวเกษตรพอเพียงอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทดลองทำกล่อง Power Box กันนะครับ ซึ่งกล่อง Power Box นั้นนะครับหลายท่านก็คงรู้จักแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่ทราบก็คือเป็นกล่องที่เรานำอุปกรณ์อย่างเช่นแบตเตอรี่อุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าบางอย่างนะครับนำมาลงไว้ในกล่องนะครับเพื่อที่จะเป็น กล่องไฟสำรองในกรณีที่ไฟฟ้าดับหรือว่าในบางโอกาสเราอาจจะนำไปนอกสถานที่นะครับไปท่องเที่ยวไปแค้มปิ้ง ไปพักค้างแรมแล้วเราก็สามารถนำกล่องนี้นะครับไปเป็นพลังงานไฟฟ้าแทนพลังงานไฟฟ้าจากการไฟฟ้าได้เลยนะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับอุปกรณ์หลักๆที่จะต้องจัดเตรียมนั้นนะครับก็คือ ตัวนี้เลยครับแบตเตอรี่อย่างที่เห็นในนี้นะฮะในคลิปนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ18 เซนนะโดยประมาณนะครับ ความหนาของตัวแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ7เซนนิดๆนะครับแล้วก็ความสูงของตัวแบตเตอรี่นั้นนะครับอยู่ที่ประมาณ27เซนครึ่งเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่และก็มีน้ำหนักพอประมาณนะครับเนื่องจากว่าตัวแบตเตอรี่แต่ละก้อนแต่ละเซลล์นั้นนะครับหนักอยู่ที่ประมาณ5กิโลกว่าๆนะครับ4ก้อนที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ20กว่ากิโลกรัม ก็ถือว่าหนักเอาการเลยทีเดียวนะครับทีนี้ในการจัดทำกล่องนั้นนะครับก็ต้องมีความแข็งแรงพอประมาณนะครับ แล้วก็อุปกรณ์หลักๆนะครับที่จะต้องมีนะครับนั่นก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ผมซื้อมาก็เป็นแผงขนาดเล็กนะครับ อยู่ที่120 วัตต์นะเป็นขนาด ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ 60-70 เซนนี่แหละผมจำไม่ได้แต่ว่าความยาวอยู่ที่ประมาณ120 เซนนิดๆนะครับ ที่ซื้อขนาดนี้นะเนื่องจากว่าผมมีแผนที่จะนำไปติดตั้งไว้บนแร็คหลังคารถด้วยนะครับในกรณีที่ผมเดินทางออกนอกบ้านไป สถานที่ต่างๆนะเพื่อที่จะไว้เป็นพลังงานสำรองในการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับอันนี้คือมีแผนเช่นนั้น หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้จัดซื้อแผ่นไม้อัดจำนวน1แผ่นนะครับที่มีความหนาอยู่ที่ประมาณ15 มิลนะครับ15 มิลลิเมตร ทีนี้ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องการ อุปกรณ์อะไรบ้างที่จะนำไปใส่ในกล่องของเราแล้วก็ขนาดของอุปกรณ์ต่างๆนั้นเราก็กะประมาณเอานะครับว่ามันใส่ได้หรือเปล่าผมก็เลยกำหนดขนาดของกล่องของผมขึ้นมาในความกว้างอยู่ที่50เซนนะครับความลึก35เซนแล้วก็ความสูงอยู่ที่35เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ตัวกล่องของผมนั้นนะครับผมจะทำฝาแยกออกไปจากตัวกล่องอีกทีหนึ่งนะครับความสูงของตัวฝานั้นนะครับอยู่ที่ประมาณ8เซนแล้วก็ความกว้างก็เท่ากับตัวกล่องก็คือ50เซนนะครับความลึกก็เช่นเดียวกัน35เซน หลังจากที่เรากำหนดขนาดขึ้นมาแบบชัดเจนแล้วนะฮะ เราต้องมาคำนวณด้วยว่าเราต้องการขนาดนี้กี่แผ่นอย่างเช่น50เซนนั้นจำนวนกี่แผ่น35เซนกี่แผ่น8เซนกี่แผ่นอะไรประมาณนี้นะครับ เราวาดจำนวนแผ่นทั้งหมดลงบนไม้อัดของเราก่อนนะครับ และทำไมต้องทำแบบนี้ก็เนื่องจากว่าเราต้องการ ตีเส้นให้เสร็จก่อนจำนวนแผ่นเท่าไหร่แล้วก็ค่อยมาตัดทีหลังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวัดไปตัดไปอย่างเงี้ยเราอาจจะพลาดได้ก็อาจจะต้องเสียไม้ไปประมาณนี้นะครับลักษณะการทำก็คือเหมือนการต่อชิกซอว์นั่นเองนะครับ คือลักษณะเดียวกันแล้วก็เวลาตัดเนี่ยเราก็อาจจะผิดพลาดน้อยลงประมาณนั้นนะครับ ในการตัดไม้เนี่ยนะครับเราต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งผมผิดพลาดด้วยนะครับในงานนี้นะฮะก็คือตัดไม้แล้ว มันเวลาตัดไม้นะครับมันจะมีก็เรียกว่าการกินเนื้อไม้ของอุปกรณ์อย่างเช่นตัวของผมนี่ก็คือวงเดือนเลื่อยวงเดือนมือเนี่ยนะครับมันจะมีความหนาของตัวใบเลื่อยนะฮะตัวใบตัดเนี่ยประมาณเกือบเป็นประมาณ2มิลได้นะตรงนี้เราต้องระวังด้วยนะครับเราต้องวัดตีเส้นให้ชัดแล้วก็จะให้ตัดตรงไหนอย่างไรนะครับเราต้องเผื่อด้วยนะฮะของผมเนี่ยผิดพลาด ในงานชิ้นนี้ผิดพลาดนะครับ แล้วผลงานก็ออกมาอย่างไรเดี๋ยวก็เล่าให้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับ หลังจากที่ผมตัดไม้ได้จำนวนครบแล้วนะจากนั้นเราก็ลองมาเทียบดูนะครับลองมา วางรูปแบบขึ้นมาคร่าวๆดูนะ หากว่าได้แล้วเราก็เริ่มขึ้นรูปกันเลย ในการขึ้นรูปของผมนะครับผมก็จะใช้ตัวช่วยก็คือเหล็กจับฉากนะครับอันนี้ไปหาซื้อได้ตาม ร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada อะไรพวกนี้มีนะฮะ คือมันช่วยได้เยอะนะช่วยได้เยอะในกรณีที่เราไม่มีคนช่วยจับนั่นเองนะครับ หลังจากที่เรา ได้รูปร่างแล้วนะครับผมก็นำมาทาบดูและก่อนที่จะมาติดนั้นนะครับผมจะใช้กาวลาเท็กซ์นะครับใช้กาวนั้นนะครับมาทาตรงบริเวณที่เราจะมาประกบไม้นะฮะเราก็ติดกาวด้วยนะฮะเพื่อความแข็งแรงของตัวกล่องของเรา ทีนี้หลังจากที่ได้แล้วเราก็จะใช้แม็กลมหรือว่าปืนยิงตะปูลมนะฮะประมาณนี้มันก็ช่วยอำนวยความสะดวกได้เยอะนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้ไม้ของเรานั้นนะครับเคลื่อนตัวเวลาเราตอกนะฮะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้เราก็จะใช้ค้อนกับตะปูธรรมดาก็ได้แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเวลาเราตอกเนี่ยเพราะว่ามันมีการกระแทกแรงๆนะมันมีโอกาสเคลื่อนได้นะต้องระมัดระวังด้วย โอเคนะครับอันนี้คือขั้นตอนในการ ขึ้นรูปกล่องนะครับแล้วก็ขั้นตอนในการขึ้นรูปฝาด้วยนะครับในขั้นตอนนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมขึ้นรูปของตัวกล่องและก็ตัวฝากล่องเรียบร้อยแล้วนะครับถัดมานะครับผมก็ได้เริ่มติดตั้งพวกบานพับนะครับบานพับตรงบริเวณด้านหลังของกล่องนะฮะ ส่วนด้านหน้าของกล่องนี้นะครับผมต้องทำการเจาะนะเพื่อที่จะติดตั้งตัวล็อกก็เรียกว่าตัวล็อกปีกผีเสื้อนะถ้าจำไม่ผิดนะครับชื่อมันถ้าเกิดผิดพลาดยังไงต้องขออภัยส่วนด้านหน้านี้นะครับผมก็ทำการ ตัดเจาะนะครับเจาะด้วยตัวสว่านก่อนนะฮะเอาสว่านนำนะครับแล้วก็ใช้ตัวจิ๊กซอว์ถ้าเกิดเราไม่เจาะนำแบบนี้นะครับตัวเลื่อยจิ๊กซอว์ของเรานั้นนะครับไม่สามารถที่จะใส่เข้าไปในนั้นได้นะฮะตัวนี้เป็นตัว ติดตั้งก็เรียกว่าตัวล็อกปีกผีเสื้อนะครับตรงบริเวณด้านหน้าของกล่องนะฮะจำนวน2ตัว บานพับก็2ตัวนะฮะ นี่คือลักษณะของตัวล็อกปีกผีเสื้ออย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้ก็ช่วยให้กล่องของเรานั้นนะครับดูมีราคาขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะก็ตัวนี้ก็คือเป็นปีกผีเสื้อที่ใช้ ล็อกของ rack นะ rack ของเครื่องเสียงนะกล่อง rack ก็กล่อง rack ของเครื่องเสียงนะครับผมก็ได้ดัดแปลงออกมาทำเป็นตัวกล่อง Power Box ของผมนั่นเองนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็นำสกรูมายึดนะยึดตัวล็อกนี้นะครับให้ติดกับตัวแผ่นไม้ของเราท่านผู้ชมสังเกตดูไหมครับว่า ตัวฝากล่องของผมนะครับอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปก่อนหน้านี้ว่า ตัวฝานั้นนะครับมีปัญหาในการตัดไม้ของผมนะครับ คือตอนแรกที่ตัดไปวัดไปนะครับมันก็ตรงตามที่เราวัดนั่นแหละแต่ตอนที่ผมไปตัดไม้นะครับ ผมไม่ได้ดูเส้นบางทีมันอาจจะไป ล้ำเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับในตัวเส้นนะฮะท่านผู้ชมทุกคนฮะคือถ้าเกิดเราตัดตรงเส้นเนี่ยมันก็หายไปตั้งสองด้านสองฝั่งสองแผ่นแต่ถ้าเกิดว่าเราไปอีกแผ่นหนึ่งแต่เส้นอยู่อีกแผ่นหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็กลับกลายเป็นว่าไปกินเนื้อไม้ของแผ่นนั้นมากนะครับก็เลยกลายเป็นว่า ไม้ของผมไม่เท่ากันและทีนี้ผมก็ต้องมาแต่งเพิ่มแต่งไปแต่งมานะฮะ คือตัวกล่องผมไม่ได้แต่งแต่ผมมาแต่งเอาตรงฝา ก็กลายเป็นว่า เนื้อไม้มันหายไป เวลาเรายึดติดแล้วเวลาเราขึ้นรูปแล้วนะมันก็ไปหายไปเลยนะด้านหน้าเห็นไหมครับมันจะไม่เท่ากันอยู่นะด้านหลังเท่ากัน มันเกิดความเหลื่อมกันนิดหนึ่งนิดหน่อยนะฮะ โอเคแต่ว่าก็ไม่เป็นไรฮะทำไปแล้วถ้าเกิดเราไปรื้อทั้งหมดเนี่ยต้องเสียไม้ต้องตัดไม้กันใหม่นะเอาเป็นว่า ใช้ไปก่อนนะครับใช้ไปก่อนอาจจะดูไม่สวยอาจจะดูแบบไม่เป๊ะอะไรเนี่ยแต่ก็ต้องจำเป็นนะฮะ แล้วก็ถัดมานะครับท่านผู้ชม ผมได้ทำการเจาะเพื่อที่จะใส่ก็เรียกว่า ตัวหิ้วนะตัวก็เรียกว่ามือจับหิ้วนั่นเองนะครับ เป็นตัวจับหิ้วขนาดถือว่าใหญ่อยู่นะครับเวลาท่านผู้ชมจะติดตั้งอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะเราต้องวัดให้เป๊ะนะครับวัดให้ดีนะอย่าตัดให้ผิดพลาดนะครับก็อย่างลักษณะของตัวมือจับอย่างที่เห็นนี่นะฮะมันจะมี ด้านหลังนะด้านหลังนะครับมันต้องฝังเข้าไปในเนื้อไม้ถูกไหมครับแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยมันต้องมาแปะกับตัวเนื้อไม้เพื่อที่จะยึดสกรูเนี่ยฮะอย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้ต้องยึดสกรูแต่ถ้าเกิดว่าเราเจาะตามรูปแบบด้านหน้าเนี่ยนะครับมันก็ยึดไม่ได้นะท่านผู้ชมต้องระวังนะต้องวัดขนาดด้านหลังตรงที่มันบุ๋มเข้าไปนั่นเองนะครับเพราะตัวส่วนนี้มันต้องฝังเข้าไปในเนื้อไม้ แต่ส่วนนี้ มันต้องแปะกับตัวเนื้อไม้เพื่อที่จะยึดสกรูนะฮะ แล้วเห็นไหมครับว่าก่อนที่ผมจะยึดสกรูนั้นนะฮะผมก็จะใช้กาวตราช้างนี่แหละหรือว่ากาวร้อนนี่แหละ ช่วยด้วยนะเพราะว่าเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวมือจับของเรานะ ยึดแน่นขึ้นประมาณนี้นะครับนี่ฮะลักษณะการจับหิ้วก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่ม ไอตัวกล่องของเรานั้นนะครับมี ดูมีราคาขึ้นมานะฮะเราใช้อุปกรณ์พวกนี้ถัดมานะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมติดตั้งพวกบานพับมือจับแล้วก็ตัวล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเริ่ม มากำหนดอะไรนะก็เรียกว่ากำหนดว่าเราจะต้องติดตั้งอุปกรณ์อะไรตรงไหนอย่างไรนะครับ ก็เราต้องเอาตัวอุปกรณ์นั้นมาเทียบดูนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้ที่ผมที่เห็นอยู่นะครับเป็นตัวสำหรับไว้ ชาร์จ แล้วก็ตัวพัดลมอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เราต้องเจาะรูให้มัน อย่าให้มันพลาดนะครับเราต้องดูด้วยนะตัวนี้ที่เห็นอยู่นะครับเป็นตะแกรงนะเป็นช่องลมนะครับเป็นช่องลมเพื่อให้ลมเข้า อีกฝั่งหนึ่งผมก็จะติดพัดลมนะเจาะติดพัดลมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ข้างในนะด้านในนี้ก็คือพวกแบตเตอรี่จะวางตรงไหนอย่างไรนะครับเราต้องมา mark จุดไว้นะครับเพื่อที่จะเวลาเราเจาะเนี่ย อาจจะไม่ไปโดนตรงบริเวณที่เราวางแบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีนะครับที่ผมต้องวางก็คือ ตัว solar charger นะตัวนี้เป็นตัวชาร์จสำหรับใช้แผงโซล่าเซลล์มาชาร์จนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ต้องวางด้านในนี่ก็คือ อินเวอร์เตอร์นะตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยผมก็จะวาง คิดว่าน่าจะวางตรงด้านบนแบตเตอรี่นะฮะแต่ว่าไม่ได้วางบนแบตเตอรี่โดยตรงนะฮะนี่ครับตัวนี้ก็คือเป็นตัว อินเวอร์เตอร์นะครับผมก็จะวางไปแนวนี้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูการเจาะกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้เจาะรู เพื่อที่จะนำอุปกรณ์ต่างๆนั้นนะครับมาติดตั้งนะฮะก็ลองมาวัดดูนะครับลองมาเทียบดูนำอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะติดตั้งนั้นลองมาเทียบลองมาวัดดูนะฮะถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวเราก็ต้องมาแต่งรูกันใหม่นะครับ ในการเจาะรูหรือว่าติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้นะครับต้องวางแผนกันนิดหนึ่งด้วยนะฮะ เพื่อป้องกันในการอะไรนะผิดพลาดนะครับเราต้องเทียบอุปกรณ์ของเราด้วยนะครับทีนี้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าด้านบนนี้นะผมจะไม่ติดตั้งอะไรนะฮะเพราะเนื่องจากว่าด้านบนกล่องนี้ผมคิดไว้ว่าอนาคตเนี่ยผมจะต้องยกกล่องชุดนี้ไปไว้บนรถนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆไว้บนฝาของกล่องนี้นะฮะเราก็ไม่สามารถที่จะวางของอะไรได้เลยนะผมก็เผื่อไว้ว่าอาจจะเป็นที่นั่งอาจจะเป็นที่วางของอะไรเล็กน้อยก็ว่าไปนะฮะถ้าเกิดเราไปติดตั้งไว้ข้างบนนั้นนะครับก็อาจจะดูว่ามันไป เกะกะหรือว่าไปไม่สามารถจะวางของได้นั่นเองนะครับทีนี้ในด้านในสังเกตดูไหมครับว่าผมก็ตีเส้นไว้เลยว่านี่คือรูปลักษณะของแบตเตอรี่ที่จะต้องวางนะครับวางแนวนอนนะผมจะวางให้มันนอนลงนะครับ หันตัวขั้วแบตเตอรี่ไว้ด้านข้าง ทีนี้ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าถ้าเราจะเจาะเนี่ยเราต้องเจาะให้มันเหนือกว่าตรงบริเวณแบตเตอรี่นะครับถ้าเราไปเจาะ ต่ำกว่านั้นนะฮะก็เป็นการไป ขีดขวางในการวางแบตเตอรี่ของเราด้วยนะเราก็ต้องคำนวณตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมทีนี้ในขั้นตอนถัดมานะครับเราก็ต้องทำสีของกล่องด้วยนะครับในการทำสีก็คือเพื่อป้องกันน้ำในระดับหนึ่งนะครับถ้าจะให้ดีนะเราก็ทาสีดำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ชอบนะฮะแต่ว่าในรอบนี้นะครับก็จะใช้สีทาไม้หรือว่าสีย้อมไม้มาทานะครับ นี่ครับคือสีทาไม้สีทาไม้นี่ผมไม่ได้ซื้อใหม่นะครับเป็นสีทาไม้สีย้อมไม้ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับของเบเยอร์ ก่อนหน้านี้ก็เอามาทาสีบานประตูนะครับที่มันเหลืออยู่นะครับ ได้ถือโอกาสนำส่วนที่เหลือเนี่ยมาทากล่องไม้ของผมนะครับ ด้วยการใช้สีทาไม้แบบนี้ก็ไม่ยากนะครับก็แค่นำสีมาผสมกับทินเนอร์ที่เขาให้ควบคู่กันมานะเป็นของทินเนอร์ของเบเยอร์เช่นเดียวกันนะครับ การผสมก็ไม่ยากนะครับก็เจือจางเล็กน้อยนะใช้ทินเนอร์ผสม แบบเจือจางเล็กน้อยไม่ต้องมากนะครับ ในการทาสีนะครับก็ไม่ยากนะครับผมก็ใช้แปรง 2-3 นิ้วในการนำมาทานะครับก็ไม่ยุ่งยากแต่ทีนี้ก็ต้องระมัดระวัง ตรงบริเวณตรงมือจับแล้วก็ตัว อุปกรณ์ที่เราติดตั้งไปก่อนหน้านี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยผมผิดพลาดนะครับ มันต้อง ค่อยติดทีหลังได้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมจะทำนะครับก็ติดทีหลังนะครับแต่ว่าตัวผมเองนั้นพลาดตรงที่ว่าไปติดตั้งแล้วก็ยึดสกรูไว้แล้วนะถ้าเกิดว่าผมไปถอดออกมาแล้วก็ยึดเข้าไปใหม่เนี่ยกลัวมันจะหวานแล้วก็หลวมไปนะก็เลยต้องติดตั้งแล้วก็เวลาทาสีก็ระมัดระวังก็แล้วกันนะครับ ในการทาสีนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะก็ทาประมาณ 2-3 รอบเพื่อให้เกิดความ สีสันอาจจะได้ชัดเจนขึ้นประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ ทาสีย้อมไม้ไปแล้วประมาณ 2-3 รอบแล้วก็สีก็แห้งดีแล้วนะครับจากนั้นนะครับผมก็ได้นำ ยูนิเทนนะมาผสมกับทินเนอร์นะครับเพื่อที่จะมาทาทับอีก 2-3 รอบเช่นเดียวกันนะครับ การผสมยูนิเทนนะก็ไม่ยุ่งยากเช่นเดียวกันนะครับเราเอาตัวยูนิเทนเทลงไปแล้วก็ตามด้วยทินเนอร์ที่เป็นของเขานะที่เขาให้มาคู่กันนะก็ผสมลงไปเล็กน้อยนะครับคือต้องการผสมให้มันเจือจางนิดหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มันเข้มข้นมากเกินไปเวลาเราทาแล้วมันจะได้ลื่นไหลดีนะฮะถ้าเกิดว่าเรามันเข้มไปมันข้นไปเนี่ยมันจะทาลำบากนะครับ ทีนี้ในการทายูนิเทนนั้นนะครับก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าต้องค่อยๆลูบไปลูบมาอย่างนี้นะฮะโดยการใช้แปรงที่เป็นขนแกะนะฮะแปรงขนแกะหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะแต่ทีนี้ในการทาเนี่ยก็ต้องขอเป็นว่าให้ทาตอนที่มีแดดนะครับ ก็ถ้าเกิดเราทาที่ตอนที่ไม่มีแดดนะครับมันจะเกิดฟองอากาศเป็นลูกเป็นลูกนะมันดูแล้วไม่สวยนะฮะ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมทายูนิเทนแล้วก็ยูนิเทนแห้งดีแล้วนะครับผมก็ได้นำอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่จะมาติดตั้งนะครับนั่นก็คือ มุมนะครับก็เรียกว่า เหล็กจากมุมประมาณนี้นะครับผมอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกสักทีเดียวนะแต่ว่าก็เรียกว่าติดตั้งตรงมุมของกล่องของเราทุกมุมที่มีนะฮะของผมรู้สึกว่าจะมีทั้งหมด8ชิ้นนะ8มุมนะครับแล้วก็มาติดตั้งให้ครบทุกมุมมุมตัวนี้ช่วยอะไรบ้างก็คือช่วยให้ป้องกันช่วยป้องกันกล่องของเราเสียหายในขณะที่เรายกไปวางตามที่ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะฮะเราต้องติดตั้ง ก็เรียกว่าอลูมิเนียมฉากด้วยนะครับเป็นเหล็กฉากอลูมิเนียมนี่แหละประมาณนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นฉากอลูมิเนียมติดตั้งตรงขอบทั้งหมดเลยที่เรามีนะครับตรงขอบ ทุกด้านที่เรามีนะครับถ้าเกิดว่าติดตั้งตัวนี้ก็จะช่วยให้กล่องของเรานั้นแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ดูดีด้วยนะฮะแต่ของผมรอบนี้ผมไม่ได้จัดซื้อมานะครับแต่ในอนาคตนะไม่แน่นะครับอาจจะนำมาติดตั้งภายหลังได้นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับการทำกล่องเพื่อที่จะติดตั้งอุปกรณ์ของ Power Box ของผมนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับผมก็จะนำอุปกรณ์ที่ผมได้จัดซื้อไว้นะครับมาติดตั้งทั้งหมดลงในกล่องนี้นะครับแล้วมาดูกันว่า มันจะใช้งานได้ไหมอย่างไรไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับการติดตั้งอุปกรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ